อยู่คงที่ โห เป็นอะไรที่อัศจรรย์มากๆเลยค่ะ คิดไม่ถึงเลยว่าร่างกายของดิฉันเนี่ยจะฟื้นฟูได้เร็วขนาดนั้น ทุกวันนี้ฉันแข็งแรงมาก ไม่รู้สึกเหี่ยวแห้ง
ฉันแต่ก็ไม่หิวน้ำบ่อยเหมือนเมื่อก่อนละปัสสาวะเนี่ยมันก็น้อยลงแล้วร่างกายของเรามันก็ไม่เหนื่อยง่ายด้วย อาการที่ชาตามมือตามเท้ามันก็ไม่มีเหมือนเมื่อก่อนละ
นี้ด้วยครับสำหรับการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป โดยค่าน้ำตาลในเลือดยังคงที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ถึงแม้จะเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่เคยเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเท่านั้นนะครับ โรคหลอดเลือดในหัวใจของผมก็ดีขึ้นมาก
ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคเบาหวานกล่าวว่า อาหาร ยา และการออกกำลังกาย เปรียบเสมือนสามขาหลักในการควบคุมโรคเบาหวาน ซึ่งโภชนาการอาหารนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดค่ะ จากสถิติพบว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคเบาหวานในประเทศไทยกำลังประสบปัญหาด้านโภชนาการ เมื่อเร็วๆนี้เป็นครั้งแรกที่นักวิจัยประสบความสำเร็จในการค้นคว้านมถั่วที่มีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ที่เรียกว่า Amesure ด้วยส่วนผสมของโปรตีนจากธัญพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมผสานกับส่วนผสมที่ออกฤทธิ์ Enzogenol และบอระเพ็ด ได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้วว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันระดับน้ำตาลในเลือดสูง และยังคงรักษาระดับน้ำตาลในเลือดในระยะยาว ซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกปลอดภัยและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ โดยมีสุขภาพดีไม่ต้องกังวลกับโรคแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายที่เกิดจากโรคเบาหวานค่ะ เราไปฟังประสิทธิภาพของนม Amesure ที่นำมาสู่ผู้ป่วยโรคเบาหวานกันต่อเลยค่ะ
คิดย้อนกลับไปผมก็ยังรู้สึกกลัว ระหว่างนั้นน่ะผมรู้สึกเหนื่อย กระหายน้ำ ปัสสาวะบ่อย แขนขาก็ชา แต่ก็ยังไปทำงานตามปกตินะครับ วันหนึ่งขณะที่ทำงานผมรู้สึกแน่นที่หน้าอก แล้วก็ปวดบีบที่หัวใจ ถึงกับทรุดตัวลงกับพื้นเลย โชคดีที่ตอนนั้นผมอยู่ในที่ต่ำ ถ้าเกิดผมอยู่ในที่สูง หรือล้มลงไปจะอันตรายมาก ทุกคนพาผมไปที่โรงพยาบาล หมอก็แนะนำว่าอย่าออกกำลังกายหรือทำงานหนักเพื่อหลีกเลี่ยงความเครียด เสี่ยงต่อเป็นโรคหัวใจ
ค่ะ ตั้งแต่เป็นเบาหวานมาโรคต่างๆก็ตามมาเรื่อยๆ ทรมานมาก ทั้งวันทั้งคืนจ้ะ น้ำตาลมันขึ้นสูงก็สูงสูง เวลาลงต่ำก็ต่ำต่ำ อย่างกระทันหัน ทำให้หน้าซีด วิงเวียนไปทั้งตัว กำลังนั่งบนโซฟา พอลุกขึ้นปั๊บ ก็วิงเวียนหัว เกือบล้มเลยค่ะ
รู้สึกว่าการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยทำให้ฉันเนี่ยปัสสาวะบ่อยตอนกลางวันมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะคะ แต่สำหรับกลางคืนนี่สิ ต้องลุกเข้าห้องน้ำสี่ห้าครั้ง เข้าห้องน้ำทีไรเนี่ยกว่าจะกลับมานอนได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานมาก พอหลับไปได้สักพักก็รู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำอีกแล้วอะ มันทำให้เราเนี่ยกลับมานอนไม่หลับร่างกายมันก็ล้าแล้วน้ำหนักของฉันเนี่ยก็ลดลงเร็วมากเลยนะคะ
ครั้งหนึ่งผมบังเอิญเห็นโฆษณานมถั่ว Amesure ซึ่งเป็นนมวีแกนหรือมังสวิรัติสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน นมนี้เป็นนมเบาหวานอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ ช่วยเราได้รับสารอาหารที่เพียงพอสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน และยังมีการออกฤทธิ์ช่วยระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ โดยเฉพาะ Amesure เป็นวีแกนจึงดูดซึมได้ง่าย ไม่ทำให้ท้องอืด อาหารไม่ย่อย และมีไขมันที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อหัวใจ ความดันโลหิตและสมอง เมื่อเห็นว่านม Amesure นี้เหมาะสมกับสุขภาพของเรา ผมจึงลองซื้อมาดื่มครับ หลังจากดื่ม Amesure นี้ผลลัพธ์สุดยอดมากครับ ไม่คิดว่าสุขภาพจะฟื้นตัวได้เร็วขนาดนี้ ผิวของผมก็สดใสขึ้น ไม่เหนื่อยไงต่อไป จิตใจผมก็สดใสและแจ่มใสขึ้น ตอนนี้ผมดูมีชีวิตชีวาครับ ไม่กระหายน้ำ ไม่ตื่นกลางดึกเหมือนเมื่อก่อน ที่สำคัญอาการชาตามมือขาและมองไม่ชัดก็หาย
อาการที่เคยชาตามแขน ก็หายเงียบเลย ทุกวันนี้ เดินไปเดินมา ก็ยัง สบายอยู่ สุดยอดจริงๆค่ะ เดินเล่นทำความสะอาดบ้าน ออกกำลังกายได้สบาย ไม่เหนื่อยสักนิดเลยค่ะ ตาก็ดี
Amesure Diabest ตัวนี้นะฉันไม่ต้องดื่มน้ำเยอะเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วค่ะดื่มเพียงวันละ หนึ่งถึงสอง ลิตรก็พอละ อาการปัสสาวะของเราเนี่ยมันก็หายไปกลางคืนเนี่ยก็หลับสบายมากเลยค่ะหลับลึกแล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยร่างกายของเรามันได้ผ่อนคลายมันสบายตัวมากเลยค่ะและฉัน